สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นรางหวยฮานอยครับผมฮานอยสุดอ่าฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับผมสามฮานอย วันที่ ยี่สิบสี่ เดือน หก ปี หกเจ็ด นะครับผม เมื่อวานนี้ก็ เมื่อวานนี้เสียดายเนาะเมื่อวานนี้เลขออกตัวเดิมนะ นะเลขออกตัวเดิมตำแหน่งเดิมเลยออกหกหกตัวเดิม สามฮานอยเมื่อวานนี้ผมให้หกนะผมเน้นพิเศษ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พิเศษ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มาปกติ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่มา vip สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะมารอบ vip แต่ว่า แต่ว่าออกตัวเดิมเนาะออกหกหกตัวเดิม หกหกกับเจ็ดเจ็ดไม่ออกนะ โอ้ยากจริงๆออกตัวเดิมตำแหน่งเดิม ก็เน้นให้ถูกรอบอยู่แต่ว่าออกเลขเบิ้ลก็ ยอม มาดูงวดนี้กันต่อเลยนะครับผม หวยฮานอยเม็ดเดียว สามฮานอยวันนี้ สามฮานอยวันนี้ผมให้ห้านะครับ ห้านะครับผมห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้าเจ็ด ห้าสี่ ห้าแปด ห้าสองแล้วก็ห้าหกนะครับผม ไม่มีแต่ห้าสามกับห้าห้า สามฮานอยครับผม สามฮานอยขอให้มีห้า เน้นสองรอบนะครับเป็นปกติครับ vip ครับผม ตัวเน้นก็จะมีห้าเก้าครับผม ห้าเจ็ด ห้าศูนย์แล้วก็ห้าหนึ่ง ห้าเก้าห้าเจ็ดห้าศูนย์แล้วก็ห้าหนึ่งนะครับ ฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อย ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม คลิปหน้าเป็นคลิปฮานอยสูตรเม็ดเดียวแล้วก็หวยลาวพัฒนาครับผม สวัสดีครับ